หนึ่งในสิ่งที่ผมชอบทำเราเรียกว่า brain dumping นะคือแบบว่าเวลาเรามีอะไรอยู่ในหัวเยอะๆแล้วเราไม่สามารถที่จะจัดการมันภายในหัวได้เนี่ยนะครับบางทีมันจับต้นชนปลายไม่ถูกเนี่ยเราก็เอาการเขียนเนี่ยออกมานะครับซึ่งการเขียนเนี่ยดีต่อสมองนะครับแล้วก็ดีต่อประสิทธิภาพในการทำงานอย่างไม่น่าเชื่อนะครับงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยก็ออกมา สนับสนุนเรื่องนี้นะครับว่าการบันทึกด้วยลายมือของเราเองเนี่ยช่วยมากกว่าการพิมพ์นะฮะในเชิงของไอ้เรื่องพวกที่แบบทำ brain dumping ทำอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเดวิดโคเฮนเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะคุ้นชื่อเป็นนักเขียนนะครับแล้วก็นักจิตวิทยาชาวอเมริกันชื่อดังนะฮะคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการเขียนเยอะนะครับเขาเคยเขียนไว้ในหนังสือนะบอกว่าเขาเป็นคนที่ต้องจดสิ่งที่ต้องทำลงในกระดาษทุกวันนะฮะสิ่งนี้เองช่วยชีวิตอันยุ่งเหยิงของเขาเนี่ยเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าคนที่บ้านบอกว่าชีวิตผมวุ่นวายไปหมดแต่ผมคิดว่ามันจะแย่กว่าเดิมหากผมไม่จดทุกอย่างลงไปที่ต้องทำในแต่ละวันสำหรับโคเฮนแล้วเนี่ยรายการสิ่งที่จดช่วยลด ความวิตกกังวลได้เยอะทีเดียวหลายครั้งเราหันไปทำงานง่ายๆที่ควรจะไม่ทำหรือว่าทำทำทีหลังนะฮะแทนงานสำคัญเพราะว่ามันทำได้ง่ายกว่านั่นเองเมื่องานสำคัญยังไม่เสร็จแน่นอนว่าความกังวลมันไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วไหนจะงานเล็กๆน้อยๆเข้ามาอีกงานด่วนเข้ามาอีกเนี่ยมาถึงตรงนี้เราจะสงสัยว่าทำไมสมองเราถึงจดจ่อกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำขนาดนี้นะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า Zeigarnik Effect นะฮะเอ่อสะกดนะฮะ Z E I G A R N I K นะครับหรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการที่คนเราต้องจำสิ่งที่ต้องทำได้มากกว่าสิ่งที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะในการศึกษาเนี่ยผู้วิจัยได้สังเกตถึงพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารว่าสามารถจำเมนูอาหารก่อนและหลังเสิร์ฟได้ดีแค่ไหนนะครับพบว่าส่วนใหญ่จำรายการที่เสิร์ฟไปแล้วเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเวลาเรามีสิ่งที่ต้องทำเยอะๆนะครับมันทำให้เราพะวงเพราะว่ามันปล่อยออกจากสมองไม่ได้นะฮะ เราจะแก้ไขอย่างไรในเมื่อเราไม่ยังยังไม่สามารถทำทุกอย่างเสร็จได้ในตอนนี้คำตอบก็คือว่าการเขียนลงมาเนี่ยช่วยในในในแง่นี้นะครับมันมีงานวิจัยจากอีกมหาวิทยาลัยนึงคือ Wake Forest นะบอกว่าการจดสิ่งที่ต้องทำเนี่ยนะลงในกระดาษเนี่ยช่วยให้เราวิตกกังวลน้อยลงไม่แพ้การทำงานเสร็จแล้วเลยนะครับคำแนะนำในการจดบันทึกเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งคือเขียนให้ละเอียดนะฮะ หากเราเขียนไม่ละเอียดบางครั้งเนี่ยเวลาเรากลับมาอ่านเนี่ยนะครับเราเราอาจจะตีความหมายของเรื่องนั้นผิดไปจากความตั้งใจเดิมหรือบางทีเรากังวลไม่หายเพราะว่าไอ้คำเหล่านี้บางทีเขียนเป็นคำคำเดียวเนี่ยนะฮะสั้นๆเนี่ยนะฮะมันไม่เป็นขั้นตอนอะไรเปลี่ยนเป็นการเขียนให้ละเอียดว่าต้องทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่กับใครและยังไงนะครับและทำไมถึงต้องทำเรื่องนี้นะฮะเราจะเห็นภาพพวกนี้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่สองนะครับคำนึงถึงเวลาและนิสัยของตัวเองให้ดีรายละเอียดไม่ใช่ปัจจัย เพียงอย่างเดียวที่สำคัญการประมาณว่างานแต่ละอย่างใช้เวลาเท่าไหร่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับหากเราคาดการณ์ผิดพลาดและอัดงานเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่างานไม่เสร็จสักอย่างหรือเสร็จคุณภาพก็ไม่ดีนะฮะข้อที่สามแบ่งงานใหญ่ๆออกเป็นงานเล็กๆโอ้นี่สำคัญมากเลยคือเป้าหมายทุกคนเนี่ยมักจะใหญ่เสมอนะฮะแต่ว่ามันต้องทำทีละอย่างเพราะเราไม่สามารถจะทำทุกอย่างพร้อมกันได้ดังนั้นการแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆออกเป็นขั้นตอนเล็กๆเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นด้วยว่าเราต้องทำอะไรเสร็จในวันนี้นะครับและที่สำคัญจะช่วยให้ให้มีแนวโน้มที่เราจะทำโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นด้วยข้อที่สี่คือเลือกงานที่จะทำในแต่ละวันให้ดีนะครับการเขียนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเลือกให้ดีจอร์แดนแอตคินรองศาสตราจารย์ภาควิชาการตลาดที่ดุกเนี่ยกล่าวไว้ว่า ยิ่งเขียนสิ่งที่ต้องทำมากเท่าไหร่นะครับถ้ามันเยอะจนเกินไปเนี่ยนะฮะมันจะสร้างปัญหาระหว่างเป้าหมายแต่ละอันของเรานะดังนั้นในสิ่งที่ต้องทำรายวัน ควรจะต้องเขียนสิ่งที่ต้องทำวันนั้นจริงๆ เพื่อป้องกันไม่ให้งานเยอะจนเกินไปจนเป็นปัญหา ส่วนไอ้ที่มันทำเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยนะฮะเราอาจจะจดไว้ในรายการแยกที่เรียกว่าสิ่งที่ต้องทำยามว่าง